นุ้ยพี่สาวนุ้ยของเก้าครับผมพี่น้องครับนะครับ บินมาจากราชการศาลแล้วก็มาอยู่กับพวกเราตรงนี้ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักประชาธิปไตยอยู่ที่นี่ทุกท่านนะคะ ท่านต้องการระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขใช่หรือไม่ เราต้องการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ใช่หรือไม่ เราไม่ต้องการกบฏสุเทพเทือกสุบรรณใช่ไหม เราไม่ต้องการระบอบอำมาตย์เผด็จการใช่ไหมพี่น้อง ประเทศต้องเดินหน้าเท่านั้นใช่ไหม ไม่มีคำว่าถอยหลังอีกแล้วใช่ไหมพี่น้อง คนไทยที่รักทั้งหลายทั่วประเทศทั่วโลก เราไม่สามารถก้าวไปข้างหลัง เราต้องเดินหน้าอย่างเดียวใช่ไหมพี่น้อง ไม่มีแล้วอำมาตย์ศักดินา จะเหมือนที่ผ่านมาไม่มีพี่น้องคนไทยส่วนใหญ่ตาสว่างกันหมดแล้ว สุเทพเทือกสุบรรณก็เป็นหมากตัวหนึ่งเท่านั้นเอง แค่ออกมาเห่าหอนได้คดีไปข้อหากบฏใช่ไหมครับพี่น้อง ขอฝากไปถึงทหาร วันนี้ขอบคุณก่อนนะครับผบ.สส. ที่ท่านบอกว่าสุเทพเทือกสุบรรณคุณต้องไปเข้าสู่ ระบบ ทหารถ้าออกจากแถวก็คือ ผู้ก่อการร้ายหรือเป็นกบฏเพราะฉะนั้นผบ.สส. ขอบคุณที่คุณบอกสุเทพเทือกสุบรรณให้ไปเข้าขั้นตอนตามระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่มาพาประเทศออกเป็นสองซีกเหมือนทุกวันนี้ ขอเล่าเหตุการณ์ที่ไปภาคใต้มาให้ฟังนะคะพี่น้อง โดยเฉพาะ มีงานที่สุราษฎร์ธานีวันจันทร์ที่ 9 พี่น้องรู้ไหมว่า คนมันบ้า ฮึกเหิมบ้าจนว่าคลั่งสุเทพเทือกสุบรรณมีเสื้อขายด้วยยังเห็นนะสมเพศให้เสื้องานศพไอ้สุเทพมันตายแล้วเหรอ งงเลยอ่ะมีเสื้อไอ้สุเทพขายเฮ้ยมันไอ้สุเทพมันตายเหรอเนี่ยเห็นแจกเสื้อเนี่ย เพราะฉะนั้นพี่น้องคะตอนนี้ บอกได้เลยนะสุเทพเทือกสุบรรณและพรรคประชาธิปัตย์ พวกคุณทำให้ประเทศชาติประชาชนเกลียดชังกันคุณยิ่งกว่ากบฏเลวช้าชั่วทั้งพรรคประชาธิปัตย์ และอำมาตย์ศักดินาที่อยู่เบื้องหลังพอกันทีใช่ไหมพี่น้อง เราไม่มีทางยอมให้ประเทศถอยหลังพระอมาตย์ศักดินา นายทุนที่อยู่เบื้องหลังพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมด จำคำพูดเราไว้ความชิบหายมาเยือนพวกมึงแล้วตอนนี้ ทั้งราชดำเนิน ทั้งศูนย์ราชการพังชิบหายวายวอดไปเพราะใครหมายจับไอ้กาดที่อยู่ที่กับสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยมีเป็น10หมายจับที่เราเห็นกันใช่ไหมพี่น้อง ในโลกโซเชียลมีเดียถามว่าการทำลายข้าวของทรัพย์สินของทางราชการโทษหนักหนาสาหัสแต่ทำไมสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกพ้องมันยังลอยหน้าลอยตาอยู่ได้เพราะเราคนไทยบางส่วนไม่ยอมออกมาแสดงพลัง คุณจะหดหัวไปทำไมไม่ออกมาสู้ก็ตายไปเลย ออกมาได้แล้วพี่น้องคนไทยทั้งหลายท่านจะยอมรับระบบอำมาตย์ศักดินาที่กดขี่ข่มเหงเราอย่างนั้นหรือ ท่านไม่ต้องการความเจริญก้าวหน้าแค่ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณพวกพ้องมันมาชุมนุมที่ราชดำเนินยึดสถานที่ราชการตอนนี้เราก็ชิบหายไม่รู้เท่าไหร่แล้วไปดูในตลาดสิคะว่าการค้าขายไม่มีเลย โดยเฉพาะภาคใต้ชอบหนำหน้ามันขายของไม่ได้เลยคนกันอีตายโอ่งแล้วตอนเนี้ย บอกกันนะคนตายที่ฟังอยู่นะ ไปแลกกันนะว่าเมียมาที่นี่ได้พวกไม่ไปกี่คนผู้ชายก็ได้เมียไปกี่คน แล้วชัดชัวสิ้นไม่มีสักข้อเดียวพรรคประชาธิปัตย์แห่งซวยอะ แล้วอำมาตย์ศักดินาที่ท่านนั้นประชาธิปัตย์ไม่มีความละอายมั้งเอิญนรกตามจิกหัวมึงแล้วตอนเนี้ย มันไม่มีคำว่ายอมกันแล้วนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นขอเรียกร้องคนไทยทั้งชาติ หากคุณต้องการระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข ออกมาร่วมกลุ่มกับพวกเรากวป.และพี่น้องที่นี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ท่านอยู่จังหวัดไหนไม่ได้สนใจสสไม่สนใจเราเราก็ออกมาตั้งเวทีเหมือนกลุ่มกวป.อย่างนี้ไงพี่น้อง เราต้องช่วยตัวเองก่อนที่จะมันวิบัติไปมากกว่านี้ พี่น้องทุกคนจะเห็นนะคะว่า เศรษฐกิจที่นี่อาจจะยังพออยู่ได้แต่ภาคใต้ตอนนี้การท่องเที่ยวกลับมาปกติเนี่ยเครื่องบินเนี่ยฝรั่งมันนั่งเกือบเต็มลำตอนนี้ฝรั่งไม่ถึง20คนถามดูความวิบัติมันตกกับใครมันตกกับคนตายที่ฉันเกิดพรรคประชาธิปัตย์ไง ให้มันชิบหายทางภาคใต้ไปเลย ยกเว้นคนนี้มันหนุยนะ ใช่ไหมพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ภาคใต้เนี่ย มันปลุกระดมคนที่ขึ้นมาส่วนใหญ่ก็คือว่าพวกที่รับจ้างตัดยางเป็นคนงานพม่า ที่ขึ้นมาอยู่พี่น้องไปตรวจสอบได้ไอ้กาดต่างๆของมันเนี่ยรวมทั้งพวกโรฮิงญาด้วยเพราะโรฮิงญาก็คือพม่า ซึ่งเป็นลูกจ้างตัดยางนะแล้วโจรเนี่ยเต็มไปหมดเลยม็อบของมันไปดูได้เลย ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดความวิบัติเพราะว่าหนึ่งองค์กรตุลาการบางคนไม่มีความเป็นธรรมให้กับประชาชนไงใช่ไหม อำมาตย์ศักดินานายทุนผูกขาดคุณย่ำยีประชาชนมามากมายแล้วตอนนี้คุณกลับย่ำยีประชาชนโดยขนโจรผู้ก่อการร้ายมาเต็มกรุงเทพมหานครคุณรู้ไหม3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยยังแก้ปัญหาไม่ได้เสือกขนโจรมาไว้ในกรุงเทพมหานครอะไรจะเกิดขึ้น ที่จับได้ทั้งฆ่าข่มขืน มันเลวทรามชาติชั่วไหม ถามมันคิดได้ยังไงคุณมีการศึกษาแต่ขอข้ามอีกหน่อยนะพี่น้องการศึกษาเนี่ยตอนนี้พี่น้องจะเห็นว่าพวกอาจารย์บางคนที่ออกมาเห่าขึ้นมาพอพูดมานี่ประชาชนเขาเห็นแล้วคุณมันคือทาสอำมาตย์ศักดินาออกมาเพื่อจะเอาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีบ้างตำแหน่งสำคัญบ้างอย่างอธิการบดีหรือคณาจารย์บางตัว ที่ออกมาเพราะอะไรเพราะอยากจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น อยากจะเป็นศาสตราจารย์แต่ศาสตราจารย์ไม่ทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองคุณก็คือหมาตัวหนึ่งเท่านั้นเอง เข้าใจนะเนี่ยเพิ่งเข้าใจเมื่อไม่กี่วันนี้เองว่า ทำไมเขมรพรพจน์ถึงฆ่าคนที่มีความรู้เกลี้ยงประเทศเพราะมันเหมือนเมืองไทยทุกวันนี้ไง คุณกดขี่ข่มเหงย่ำยีประชาชนครั้งแล้วครั้งเล่า ประชาชนเขาไม่โง่แล้วเว้ยตอนนี้เขาเข้าดูอินเทอร์เน็ตดูได้เลยว่าใครบ้างทุจริต ก็ขอยกตัวอย่างพี่สุเทพเทือกสุบรรณไปขอพบคนโน้นคนนี้ทหารเพื่อจะให้มายึดอำนาจ บอกทหารไทยทั้งหลายคุณอยากให้ประเทศสงบศึก หรือจะให้ประชาชนมีอยู่กินดีอยากให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าอย่าให้คนไทยต้องฆ่ากันคุณต้องหยุดอย่าทำอะไรเลยปล่อยให้การเมืองมันจัดการเรื่องการเมืองกันเอง คุณทำเพื่ออำมาตย์ศักดินาคุณฆ่าพี่น้องประชาชนมามากมายแล้วทหารคุณหยุดได้แล้ว ทหารต้องหยุดใช่ไหมพี่น้อง คุณอย่าไปรับใช้อำมาตย์ศักดินา คุณฆ่าพี่น้องประชาชนมามากมายเกินขนานับแล้ว หมดสิทธิ์ที่ทหารจะมากุมอำนาจประเทศชาติ ต่อไปประชาชนเท่านั้น ที่จะกุมอำนาจประเทศชาติ ใช่ไหมพี่น้อง ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าประชาชน คุณฆ่าประชาชน ตรงนี้แค่100 คน200 คน แต่คุณรู้ไหมจะลุกขึ้นมาเป็นล้านล้านทหารคุณจะมีกองกำลังขนาดไหน แต่คุณก็ต้องแพ้ประชาชนแน่นอน อำมาตย์ศักดินา หรือ ข้าราชการ คุณฟังนะรู้ว่าคุณมอนิเตอร์อยู่ คุณรู้ไหมครั้งนี้เป็นครั้งที่สุดท้ายที่ประชาชนจะสู้ถึงปี 62 ทุกอย่างจะหยุดชะงัก ตอนนี้อะไรเกิดขึ้นก็เกิด ตายก็ตาย มึงตายกูก็ตาย ไม่ต้องห่วงใช่ไหมพี่น้อง แต่ประชาชนอย่างเราจะไม่ตายใช่ไหมพี่น้อง อำมาตย์ศักดินาและทหารที่คิดกบฏต่อประชาชน พวกมันต้องตาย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  อยากจะบอกพี่น้องมีพรรคอีกพรรคหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ควบคุมประเทศชาติ คือพรรคข้าราชการเลวๆบางคน โดยเฉพาะที่ไปเห็นมา ที่สุราษฎร์ธานีวันที่ 9 สถานที่ราชการเปิดหมด แต่รู้ไหมข้าราชการไปไหน ข้าราชการไปที่ศาลากลาง ไปชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์นี่เหรอข้าราชการของไทยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ทุกอย่างที่เทพกำลังทำอยู่กับพวกพ้องกำลังทำตอนนี้ก็คือว่าเขาต้องการให้เกิดสูญญากาศตามที่มันบอกไว้ คือถ้าเกิดว่า ตอนนี้สิ่งที่อยากพี่น้องจับตาดูคือปปช.ปปช.จะยังอยู่ได้ไหมพี่น้อง ถึงเวลาที่ขับไล่ปปช.ได้หรือยังปปช.ทำหน้าที่ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันแต่น่าสังเวชใจแค่ปปช.จังหวัดยังมีสิทธิ์ยังมีการ เขาเรียกว่ามีเส้นมีสายเลย เมื่อปปช.มีเส้นมีสายจะปราบทุจริตได้ยังไงใช่ไหมพี่น้องปปช.จังหวัดยังมีการทุจริตในเข้าไปเป็นปปช.3 คนเนี่ย ออกจากกกต.ไปเข้าปปช.ถามว่านี่เหรอข้าราชการที่จะไปปราบทุจริตคอร์รัปชันเมื่อองค์การปปช.ทุจริตเสียเองแล้วเราจะพึ่งใครใช่ไหมพี่น้องไม่มีทางจะพึ่งมันได้แล้ว ถึงเวลาแล้วใช่ไหมพี่น้องถึงเวลาที่ประชาชนต้องร่วมกันขับไล่องค์กรอำมาตย์โดยเฉพาะองค์กรอิสระตามกฎหมายนูนปี 50 ยกเลิกให้หมดหากไม่มาด้วยประชาชนองค์กรนี้คือองค์กรรับใช้อำมาตย์กับองค์กรรับใช้พรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นไม่ใช่องค์กรเพื่อประชาชน ระบอบประชาธิปไตยไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เลยหากมีองค์กรอิสระซึ่งเป็นทาสอำมาตย์ศักดินาอยู่ตอนนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณร้อน ก็อย่างที่บอกนะคะว่าไม่มีทางเลยนะครับพี่น้องถ้าหากมีองค์กรอิสระพวกนี้อยู่ต้องการล้มรัฐบาลตลอดเวลาตอนนี้เราอย่าเพิกอย่านิ่งนอนใจเพราะมีองค์กรที่คอยจะทำลายรัฐบาลคือองค์กรปปช. ถามว่า มันจะทำอะไรก็มันจะวิจัย312สสและสว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะถ้ามันวินิจฉัยขึ้นมาปุ๊บพี่น้องบอกออกก็ยุบสภาแล้วสสหมดวาระแต่สวยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นทำไมมันถึงต้องทำ เพื่อจะล้มล้างรัฐบาลให้หมดก็เข้าสู่ที่ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณมันบอกไงต้องมีคนกลางมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเรายอมไหมพี่น้อง สิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องก็คือว่า ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์วุ่นวายนักหนา เพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 20 ใช่ไหมพี่น้องประธานองคมนตรีจะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนใช่ไหม เพราะคนมักใหญ่ไฟสูงใช่ไหม พรรคประชาธิปัตย์ทำเพื่อรับใช้ใครรับใช้เปรมติลสุรานนท์เท่านั้น ประเทศชาติจะวิบัติอย่างไรพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้สนใจสนใจอย่างเดียวกูเอาเปรมไปเป็นประธานองคมนตรีแล้วกูจะได้ตำแหน่งกัน นี่คือความคิดโง่ๆของคนเลวๆบางประเภท สิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้ หากสว ยังอยู่150 คน ก็จะมีการแต่งตั้ง ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้ เพราะฉะนั้น ก็เพราะความมักใหญ่ไฟสูงของคนบางคนในประเทศนี้ไงพี่น้อง ถึงทำให้ประเทศชาติวุ่นวาย พรรคประชาธิปัตย์ ที่ออกมาเดินขบวนทุกวันเนี้ย ลาออกจากการเป็นสสแล้วมาเดินขบวนถามมาเนี่ยชวนหลีกภัยเนี่ยชูบอกว่า เชื่อมั่นในระบบรัฐสภามาเปล่าๆ สิ่งที่อยากจะบอกคือว่า ชวนหลีกภัย ชูควรถอยออกจากการเมืองได้แล้ว คราวนี้ขอบอกพี่น้องนะคนใต้ สามารถเลือกพรรคเพื่อไทยได้เพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะอะไรคะ รุยไปเดินตลาดเขาบอกว่าขายของไม่ได้ เพราะเหตุว่าไอ้พรรคประชาธิปัตย์มันปิดถนน มันเอาคนมากรุงเทพ เขาไม่สามารถขายของได้เพราะฉะนั้นคนใต้ก็แยกเป็นฝักเป็นฝ่ายเหมือนกันนะคะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าทั้งหมดตอนนี้คนที่ออกมากันส่วนมากเนี่ยก็คือว่า เป็นคนของหัวคะแนนเขาเป็นลูกจ้างของเขาเพราะฉะนั้นภาคใต้เนี่ยธุรกิจทั้งหมดอยู่ในเงื้อมมือของพรรคประชาธิปัตย์พี่น้องอย่าแปลกใจเลยภาคใต้มันเลย ไม่เจริญก้าวหน้าเหมือนภาคอื่นเขาเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์มันไม่ได้สนใจคนใต้มันต้องการอย่างเดียวต้องการ เงินที่เป็น 40% ที่มันชักอยู่นั่นแหละแค่นั้นเอง อยากจะบอกพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่า ตอนนี้ เราให้กำลังใจรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพราะไม่ว่าประเทศไหนในโลกนี้เขาสนับสนุนให้มีการเลือกตั้ง โดย ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ไม่ว่ากลุ่มยุโรปสหภาพยุโรป EU หรือสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นทุกประเทศเขาบอกนะคะพี่น้อง ว่าเขาต้องการรัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตยต้องมีการเลือกตั้งเท่านั้นระบบสุเทพเขาจะไม่เอาเขาจะแซงชั่นหมดเลยเขาจะไม่คบค้าสมาคมกับคนที่ได้ไม่มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลถ้าไม่มาจากการเลือกตั้งเขาจะไม่คบค้าสมาคมด้วยเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้แต่สิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน คุณออกมาร่วมมือกันเถอะค่ะ พลังคนมากเท่าไหร่ มันก็จะเพิ่มศักยภาพของเรามากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น คือ รัฐบาล จะต้องเดินหน้าในโครงการต่างๆที่ได้วางไว้แต่จะถึงเวลานั้นหรือไม่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือกำลังคนทุกคนนะคะที่ออกมาเพื่อจะได้แสดงให้เห็นว่าคนต้องการระบอบประชาธิปไตยไม่ต้องการระบอบอำมาตย์ศักดินาใช่ไหมคะพี่น้อง พอกันทีกับการกดขี่ข่มเหง พอกันทีกับการเหยียบย่ำ อย่างนางด็อกเตอร์อะไร 2-3 คนที่ออกมาบอกว่าคน 15 ล้านเสียงน้อยมีคุณภาพน้อยกว่าคน 300,000 ในกรุงเทพถามว่านี่พี่น้องเห็นไหมคะว่ายังไม่ทันไรเลยเขายังมาแบ่งชั้นเหยียดหยามพวกเราแล้วเราจะไม่ลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเราเองยังไงคะพี่น้อง คนที่อยู่ทางบ้าน คนที่ฟังอยู่ที่ไหนก็ตาม ออกมาเถอะค่ะออกมาแสดงพลังท่านเห็นไหมคะว่านายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านทำทุกอย่างเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าพี่น้องนึกดูสภาพกันแล้วกันว่าหากเรา แพ้ ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ มัน สามารถกุมอำนาจได้อะไรจะเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้เราจะถอยหลังไปเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราอยากจะบอกให้ทุกคนคือมาร่วมมือร่วมใจขับไล่ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณให้มันตายตายไปเลย สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องนะคะว่า หากเราจะไล่ระบบอำมาตย์ศักดินาสินค้าต่างๆของพวกมันดาราอย่างเงี้ยที่มันไปเข้ากับม็อบ อย่าไปสนับสนุนสินค้าอย่าไปดูอย่างช่อง3ช่อง7ทีวีปิดมันไปเลยไม่ต้องไปดู แล้วสินค้าเครือ อะไรมั่งพี่น้องเครือสหพัฒน์ เครือสิงห์ สิ่งไหนที่สนับสนุนม็อบเราอย่าไปใช้สินค้ามันเลย ไม่ต้องใช้มันจะได้รู้เลยพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบ ที่กีดกันสินค้าเราไม่ใช้สินค้าเนี่ยเราสามารถใช้สินค้าตัวอื่นได้เพราะฉะนั้นหากเราต้องการชนะเราต้องร่วมมือร่วมใจกันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะพี่น้องระบบอำมาตย์ศักดินาไม่สามารถยืนอยู่บนแผ่นดินไทยได้อีกต่อไปเพราะหากประชาชนร่วมมือกันแล้วไม่ว่าใครไม่สามารถยิ่งใหญ่เท่าประชาชนใช่ไหมพี่น้อง ประชาชนคนไทยที่รักประชาธิปไตยหัวใจเป็นธรรมท่านออกมาร่วมกับเราเถิด ออกมาเถิดท่านดูรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านยอมสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่านยอมสละตึก ยอมสละให้พวกม็อบ กบฏมันยึดเพราะท่านทำไมคะท่านต้องการรักษาชีวิตคนไว้ เพราะฉะนั้นรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแตกต่างกับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคือรัฐบาลที่ฆ่าประชาชน เพราะฉะนั้น เลือกตั้งที่จะถึงนี้ เราต้องเลือกพรรค ที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นแล้วนะคะว่า ถ้าท่านที่อยู่ในโซเชียลมีเดียท่านจะเห็นว่าคนที่เป็นกลางเนี่ย นับถือนายกยิ่งลักษณ์จะถามว่ามีด้วยเหรอนายกของประเทศ ในโลกนี้ที่ยอมให้กบฏมันยึดทำเนียบรัฐบาลยึดสถานที่ ราชการท่านมีความชอบธรรมที่จะใช้ความรุนแรงแต่ท่านเลือกที่จะไม่ใช้เพราะท่านเห็นชีวิตคนสำคัญกว่าสถานที่ราชการคนอย่างนี้เราไม่สนับสนุนและเราจะสนับสนุนใครครับพี่น้องสนับสนุนคนฆ่าเราอย่างนั้นหรือ ลุกมาเถอะคนไทยที่รักทั้งหลายไอ้สุเทพเทือกสุบรรณมันย่ำยีเศรษฐกิจเรามากมายแล้วตอนนี้เราต้องสู้กับมันสู้กับอำมาตย์ศักดินาทีบไอ้สุเทพเทือกสุบรรณให้มันไปอยู่ในคุกติดคุกตลอดชีวิตใช่ไหมพี่น้อง วันนี้ก็อยากให้พี่น้องทราบนะเราต้องร่วมมือกันให้มากที่สุดเพราะว่า บอกตรงๆนะพวกมันก็ร่วมมือกัน ของมันเนี่ยมันจะเลวจะไงก็ตาม แต่มันจะรวบรวมพี่น้องประชาชนเข้ามา เต็มหมดเลยค่ะพี่น้องแต่ของเราเนี่ยเสียใจอย่างเดียวนี่ภาคประชาชนล้วนๆจะได้เห็นว่า ถึงเวลาที่ประชาชนสู้ก็สู้สุดใจขาดดิ้นใช่ไหมพี่น้องเพื่อปกป้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราสู้ใช่ไหม ไล่อำมาตย์ศักดินาใช่ไหม โชคดีนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราพบกันใหม่ขอทุกท่านรักษาสุขภาพเพื่อสู้กับอำมาตย์ศักดินาให้มัน หมดสิ้นไปสักข้างหนึ่ง ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ
ปรบมือดังๆครับ